กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว เรายังคงอยู่กันในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรี
ครับ
นะครับพี่ประโยชน์นะครับพาผมมาเยี่ยมนะฮะพี่เกรียงไกรสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
นะครับซึ่งสวนทุเรียนนี้เราเคยมาแล้วประมาณช่วง
ครับ มกรา
ธันวามกราได้
ครับ
ใช่ครับประมาณนั้น
นะช่วงแถวๆนั้น
ครับ
ใช่ครับ
นะครับสภาพประมาณหกเดือนที่ผ่านมาผมเห็นถึงความแตกต่างนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้คุณผู้ชมได้ดูกันละกันว่าความแตกต่างมันขนาดไหน
อืม
ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินต่างๆเนี่ย แตกต่างนะผมว่ามันเปลี่ยนไหม
มันก็เปลี่ยนนะ หญ้ามันขึ้น ขึ้นดีครับ
อืม
อืม
พอหญ้า พอหญ้าเขียวตัดมันก็ มันขึ้นเต็มพื้นที่อะหญ้า
ครับ
ครับ
อืม
อืมนะฮะตอนแรกพี่ประโยชน์มาเจอพี่เกียง คือพื้นที่ตรงนี้บอกว่ามันมีโรคอยู่ด้วยสำหรับสวนทุเรียนที่นี่
เออ
อา
อือฮึ
นะฮะ ต ช่วง ช่วง ช่วงนั้นโรค ภาวะโรค โรคเน่านะ
ครับ โหลด ไฟ ไอ้ เขาเรียกว่าไฟทอป
โรคไฟทอปธารา
อา
อืม โรคไฟทอปเนี่ยนะครับ
อืม
อา
อืมฮึ
อืมตัวร้ายเลย
ครับ
กับสำหรับทุเรียนใน ในพื้นที่เนี่ย เพราะว่าความชื้นสูงไง
อืมฮึ
อืม ครับ
นะฮะ
ก็ที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ พี่เกรียงไกรเนี่ย เอาปุ๋ยอินทรีย์วังหนายตรามดเขียวไปใช้กับสละ
อาใช่ครับ
อืมใช้กระสลับแปลงตรงข้ามฝั่งตรงข้ามเนี้ยนะ
อืมขอ อาแปลงตรงข้ามนู่นนะครับอา
อ่าฮะ
ซึ่งซึ่งแปลงเนี้ยก็ยังไม่
อืม
ยังไม่เคยได้ใช้
ใช่ครับเออเพราะว่า
อา ยังไม่เคยได้ใช้แล้วก็ แล้วก็พอเรามาเห็นในพื้นที่ว่า เออ เราลอง ลองใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังหนายตรามดเขียวชนิดผงหยาบอะ
อืมอืม
นะครับ หว่านปูพรมเลยนะ
ครับ
อืม
อืมหว่านปูพรม
เออ
หว่านเยอะขนาดไหนพี่เกรียงไกร
เลยคือ
ก็มันก็บอกไม่ถูก ก็คือว่าพื้นที่ขนาดไหนมันก็หว่านทั่วไปเลยอะ
คือเอาคืออย่างที่
อา
<chuckles>
พี่พี่ประโยชน์บอกว่าปูพรมคือเทหมดทุกพื้นที่เลย
ครับ คือมันสาดคือตักสาด
คือหว่านหนา
ตักสาดไปเลยทั่ว
ตักสาดตักสาด
เออเออเออ
ทั่วพื้นที่เลย ตรงไหนมันโดนก็โดนไป
อืม
ตรงไหนไม่โดนมันก็โดนบ้างนิด ๆ หน่อย
อืม
อืม
ๆแต่ก็ทั่วเลยอะ
หว่านทั่วเลย
ครับเพื่ออะไรครับทำไมต้องทำอย่างนั้น
คือเราต้องการบำรุงดิน
การให้ผลผลิตเป็นยังไงบ้างของหลังจากที่เราใช้ปุ๋ยชีวขนายตามมดเขียวน่าพอใจไหม
เอ๊ ไอ้ที่รู้ รู้สึกฟาร์มของผมนะ
อ่าฮะ
อืม
คือพอโรยไปปั๊บ ก็ใบ ใบดำ
อ่า
ใบเริ่มเขียวนะ
เออใบดำเลยนะ
เขียวดำนะเขียวดำ
ครึ้มเลย
อืมอืมอืม
ใบครึ้ม แต่นี่ถ้า
คือสีมันเข้มขึ้นอย่างชัดเจน
ใช่ครับ
อืม
อืม
ถ้าใบดำดี เอ่อ ใบดำมาก ๆ นี่ มันสามารถออกดอกได้สบายมาก
อืม
ได้ดีมาก
อืมอื
เออ
มพี่ประโยชน์ครับอย่างปุ๋ยนี้นะฮะเป็นสูตรที่ใช้กับยางพารา
ครับ ถูก ครับ
นะฮะทำไมถึงแนะนำให้พี่เกรียงไกรใช้กับทุเรียน
อา ครับ เพราะว่า เอ่อ ในตรงนี้เนี่ยบริษัท เอ่อ ได้ ได้ เอ่อ ผสมสูตรของ เอ่อ ชีวภาพไตรโคโดมาลงไป
ครับ
นะ ซึ่งเชื้อไตรโคโดมาเนี่ยสามารถที่จะป้องกันไฟทอปธอร่า
อ
นะฮะ
ืม
ก็คือเกี่ยวกับพวกโรคราก รากเน่าโคนเน่า
อือฮึ ๆ
นะฮะ ซึ่งตรงนี้เองก็มีเกษตรกรหลายท่านเนี่ยนำมาใช้หลายๆพื้นที่แล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็มีเสียงออกมาบอกว่าเออใช้ดี
ใช้ได้ผล
อ่า ใช้ได้ผลครับ อ่า
อืม
อ่า ซึ่งตรงนี้ก็หว่านได้เลย อ่า หลังจากเก็บเกี่ยวเนี่ย
อืม ครับ
อ่า เราก็หว่านได้เลย ป้องกันไว้ก่อนเนิ่นๆนะครับ
อืม ครับ
อ่า อืม
นั่นคือการที่เราจะบำรุงอย่างต่อเนื่องนั่นเอง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ คือถึงช่วงที่เขาจะไม่ใช่ฤดูกาลถึงออก คือเราก็ต้องบำรุงเขาแหละ เพื่อให้ต้นนั้นสมบูรณ์
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
พร้อมที่จะออกดอกและออกผลให้เราต่อไป
ใช่ใช่ครับ
ๆ ครับอืม
อืม
อืม นะฮะ นี่คือสิ่งที่ เอ่อ พี่ประโยชน์แนะนำ แล้วก็พี่เกรียงไกรก็ทำอยู่
ครับ
นะฮะ
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือฐานดินต้อง เราต้องเลี้ยงดินเหมือนเลี้ยงดินไว้
อา ใช่ครับ
อืม ๆ
ให้มีความสมบูรณ์อยู่ตลอด
ให้พร้อมอยู่ตลอด
ให้ให้ต้นมีความพร้อมอยู่ตลอด
อา
ถ้าอากาศดีเมื่อไหร่
อากาศดีเมื่อไหร่
ทันทีเลย
นะฮะ
อาใช่
เอ
จัง จังหวะนั้น
อ
จังหวะนั้นมันก็โสมมันก็ติดได้
อืม
อืม
แต่ถ้าต้นไม่สมบูรณ์เนี่ย
อืม
ถ้าติดดอกมาเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหา
อืม
อืม
นะครับ
นะฮะ
นะฮะ คุณผู้ชมครับ
อืมแล้วจังหวะเร่งก็จะมีปัญหาตามมา
นี่คือ นี่คือชีวิตที่แท้จริงของพี่น้องเกษตรกรนะฮะ
ใช่ครับ
ณปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
ที่ต้องดูแลในส่วนของดิน ดูแลในส่วนของต้น
ครับ
ครับ
นะครับ ที่สำคัญคือเราพร้อมเสมอเพื่อต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันนี้อากาศนั้น
อืม
โอ้โห เอาแน่นอนกับมันไม่ได้จริงๆ
ครับ
อืม
นะฮะ เราต้องดูแลในส่วนของดินของต้นนะให้สมบูรณ์พร้อมไว้ตลอดเวลาก็แล้วกัน
ครับครับ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับ
อะฮะ
เวลาหมดลงแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ การทำการเกษตรแบบอินทรีย์ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับ เวลาหมดลงแล้ว เราสามคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด